บทที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มรดกของจักรพรรดิมนุษย์ เพราะอาวุธที่เขาสร้างนั้นดีพอ เขาจึงค่อยๆสะสมความมั่งคั่งมากมายเพื่อที่จะหลอมอาวุธให้ดียิ่งขึ้น เขาเริ่มพยายามรวบรวมเลือดของเผ่าพันธุ์ที่ทรงอำนาจต่างๆและรวมเข้ากับการตีขึ้นรูปของเขา ดังนั้นเขาจึงสร้างจิตวิญญาณมากขึ้น อาวุธที่ทรงพลังกว่าแต่เพราะเขาไม่มีกำลังเลยยังไงก็ตามยังคงมีข้อจำกัดอยู่และเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างตัวตนที่ทรงพลังอย่างแท้จริงขึ้นมา เขาไม่ได้คืนดีกับสิ่งนี้และต่อมาเขาก็ค้นพบโลหะผสมพิเศษ เมื่อโลหะผสมชนิดพิเศษชนิดนี้ได้รับการขัดเกลาโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยโลหะผสมนี้เขาพบว่าหลังจากดูดซับเลือดจำนวนหนึ่งแล้วเขาสามารถดูดซับและปลดปล่อยความสามารถโดยกำเนิดทางเชื้อชาติของเผ่าพันธุ์ที่เป็นเลือดได้ในเวลาสั้นๆ แม้ว่ามันจะอ่อนแอกว่ามากแต่มีลักษณะนั้นเพื่อที่จะสามารถใช้ความสามารถของคนที่แข็งแกร่งบางคนในการตีขึ้นรูปได้ดีขึ้น เขาจึงเริ่มศึกษาโลหะพิเศษนี้และวิธีการทำให้ความสามารถในการดูดซับและปลดปล่อยของโลหะพิเศษนี้แข็งแกร่งขึ้น และควบคุมได้เขาทำวิจัยนี้ต่อไปเป็นเวลา ห้าสิบ ปีผ่านไป ห้าสิบ ปีในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จในการวิจัย หลังจากประสบความสำเร็จเขาอาศัยโลหะพิเศษนี้เพื่อสร้างชีวิตที่เหมือนกระดาษ แล้วใช้เลือดของเขาเพื่อพัฒนาความสามารถของเขาในการพิมพ์ด้วยวิธีนี้เขาสามารถใช้มันในช่วงเวลาสั้นๆเพื่อช่วยตัวเองให้เสร็จสิ้นการตีขึ้นรูปสิ่งประดิษฐ์เป็นความฝันของเขามาโดยตลอด อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวังก็คือกระดาษที่เขาทำคือต้นแบบของสิ่งประดิษฐ์อยู่แล้ว เมื่อเขาใช้กระดาษชนิดนี้พิมพ์ความสามารถหลายร้อยสายเลือดและพยายามหลอมรวมเข้าด้วยกัน ชีวิตของเขาถูกหลอมรวมด้วยโลหะผสมนี้ และโลหะผสมนั้นก็มีลมหายใจแห่งชีวิต เหมือนกับวิญญาณปีศาจกลายเป็นวิญญาณ และพวกเขาก็ให้ข้อเสนอแนะที่แข็งแกร่งของเขาซึ่งทำให้เขาขึ้นไปบนท้องฟ้าในคราวเดียวและกลายเป็นอันดับเก้าในคราวเดียว ก่อนหน้านั้นเองที่เขาตระหนักว่างานวิจัยของเขามีความสำคัญมาก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะค้นคว้าและปรับปรุงโลหะผสมของเขาต่อไป เขาไม่มีความสามารถด้านเลือด แต่การปลุกของโลหะผสมทำให้เขาบูสต์พลังงานบริสุทธิ์พลังงานนี้สามารถสนับสนุนให้ออกแรงเลือดต่างๆผ่านโลหะนี้ด้วยการวิจัยทีละขั้นตอน ความแข็งแกร่งของเขายังเพิ่มขึ้นทุกวัน ขึ้นอยู่กับความสามารถต่างๆของหน้าโลหะผสมเขาประสบความสำเร็จก้าวข้ามหายนะได้เป็นราชาที่มีชื่อเสียง หลังจากนั้นศึกษามา ห้าสิบ ปีและสร้างระบบที่เป็นของเขาคนเดียว สุดท้ายเขาก็ขึ้นเป็นจักรพรรดิในหนึ่งวัน อย่างที่เราทุกคนทราบมนุษย์ต้องรอดจากหายนะขององค์การเป็นจักรพรรดิ เพราะเขาไม่มีพรสวรรค์ทางสายเลือดจึงผ่านได้ง่ายมาก เมื่อสารบรรพบุรุษตอบสนอง เขาก็ผ่านพ้นภัยพิบัติได้สำเร็จ เมื่อศาลบรรพบุรุษอยู่ที่นั่นกาลเวลาพบว่าจักรพรรดิผู้กลายเป็นจักรพรรดิแท้จริงแล้วเป็นมนุษย์ รู้สึกเหลือเชื่อจักรพรรดิราชสำนักบรรพบุรุษจึงรวมกำลังกันและใช้เวลาสามปีในการจับตัวเขาในที่สุด เขาจึงพาเขากลับไปที่ศาลบรรพบุรุษและถามว่าเขาทำอย่างไร กลายเป็นจักรพรรดิเขาไม่ได้ซ่อนมันและบอกกับศาลบรรพบุรุษถึงสถานการณ์ เสาจักรพรรดิของเขาถูกสร้างขึ้นในเวลานั้น แม้ว่าเราจะรู้ว่าเขาทำอะไรแต่สูตรของโลหะพอสอมหายไปตลอดกาล ก่อนถูกจับเขาทำลายทุกอย่างในที่สุดเขาก็เลือกฆ่าตัวตายก่อนตายเขาได้บอกกับสำนักบรรพบุรุษว่าความลับทั้งหมดอยู่ในเสาจักรพรรดิของเขา หากวันหนึ่งใครก็ตามที่เสาจักรพรรดิจำเขาได้ ใครก็ตามที่สามารถรับมรดกของเขาได้สำหรับเหตุการณ์นั้นศาลบรรพบุรุษได้สอบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์มนุษย์เกือบทั้งมวลในอีกสิบปีข้างหน้า แต่ฉันยังไม่พบผู้มีพรสวรรค์อย่างเขา อย่างไรก็ตามนี่เป็นปาฏิหาริย์ของมนุษยชาติอย่างแท้จริงและมรดกของเขายังคงอยู่เหนือสิ่งอื่นใด เสาจักรพรรดิที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้า อย่าคิดว่าเขาผ่านไปได้สำเร็จเราจะประเมินความสามารถของเขาต่ำไป เป็นเรื่องง่ายความสามารถของจักรพรรดินั้นแปรผันตรงกับความสูงของเสาจักรพรรดิในปัจจุบัน ในบรรดาจักรพรรดิที่มีอยู่ของเรา เสาจักรพรรดิสามารถเกินความสูงของเขาได้ เพียงสี่คุณสามารถจินตนาการได้ว่าอดีตมนุษย์ผู้นี้แข็งแกร่งเพียงใด ไม่มีใครในพวกเราที่แน่ใจได้ว่าเสาจักรพรรดิองค์นี้สามารถมอบมรดกให้กับคุณได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามศาลบรรพบุรุษตัดสินใจที่จะใช้ประโยชน์จากการประมูลขั้นสูงนี้เพื่อนำเสาจักรพรรดิออกไปประมูล ผู้ชนะการประมูลสามารถมาได้ตลอดเวลา ราชสำนักบรรพบุรุษพยายามจดจำเสาจักรพรรดินี้ ตระกูลของมันก็ทำได้แต่เสาจักรพรรดิยังคงต้องอยู่ในลานของบรรพบุรุษ ผู้ชนะการประมูลครั้งนี้จะเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถมาที่เสาจักรพรรดินี้ได้ในอนาคต กลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับ ดังนั้นในการประมูลครั้งนี้เราจึงทำการประมูลคุณวุฒิซึ่งเป็นมรดกที่สมบูรณ์ของจักรพรรดิ เมื่อมรดกสำเร็จก็เกือบจะได้เป็นจักรพรรดิแล้ว แต่อยากเตือนทุกคนด้วยว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการดำรงอยู่ที่สามารถรับรู้ได้ เราได้ลองแล้วและมนุษย์ก็ไม่สามารถทำได้ดังนั้นคุณต้องพิจารณาปัญหานี้ แน่นอนศาลบรรพบุรุษสามารถรับประกันได้ว่าพลังงานที่มีอยู่ในเสาจักรพรรดินี้มีค่าอย่างยิ่ง ขึ้นไปให้สูงที่สุดเริ่มประมูลตอนนี้มรดกทั้งหมดของจักรพรรดิราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น เหรียญอเมทิสต์และการเพิ่มแต่ละครั้งไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เหรียญอเมทิสต์ ไม่ว่าจะเป็นทางซานหรือเสี่ยวเหมยนั่งอยู่ในห้อง วี ไอ พี และฟังการแนะนำของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ความปั่นป่วนครั้งใหญ่เกิดขึ้นในใจของเขา มนุษย์เคยได้เป็นจักรพรรดิหากไม่มีพรสวรรค์ทางสายเลือดใดๆก็เท่ากับได้เป็นจักรพรรดิในที่สุดโดยอาศัยปัญญาและปัญญาของตนเอง ช่างน่าเหลือเชื่ออะไรเช่นนี้ ความสามารถในการแสดงโดยปราศจากพรสวรรค์ทางสายเลือด นี่คือสิ่งที่เขากำลังมองหาความสามารถที่สืบทอดมาจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ใช่หรือไม่ ฝ่ามือของถังซานกำแน่นแล้วค่อยๆปล่อยมัน เขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ตั้งใจทำอะไรมากมายในเวลานี้ผู้ประมูลที่จงใจไปตกปลาเพื่อมนุษย์ เช่นเสี่ยวเหมยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเสี่ยวเหมยจับฉลาก หายใจเข้าลึกๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณชายเมยอก็ไม่สามารถเอาสิ่งนี้ไปได้ มิฉะนั้นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จะนำสารบรรพบุรุษมาให้เกรงกลัวเธอมากยิ่งขึ้นไปอีก และจะดำเนินการกับเมืองเคอรี่ในไม่ช้า หากเป็นวิกฤตให้วิกฤตตกอยู่กับคุณก่อน ในห้อง วี ไอ พี ของวันที่ สิบเอ็ด เสี่ยวเหมยหันไปมองเจ้าหญิงนกยูง แม่ทูลหัวเราสามารถระดมเหรียญอเมทิสได้กี่เหรียญในตอนนี้ เจ้าหญิงนกยูงขมวดคิ้วและกล่าวว่า ลูกเอ๋ยไม่ใช่ว่าแม่ของเจ้าไม่อนุญาตให้เจ้าเสนอราคา อย่างไรก็ตามศาลบรรพบุรุษนำรายการประมูลนี้ออกไป เป็นไปได้มากที่มันถูกเล็งมาที่คุณ เจ้าควรจะรู้ว่าจอมมารจิ้งจอกสวรรค์คอยระวังเจ้าไว้เสมอ สายเลือดมนุษย์ของเจ้านั้นเกลียดชังจากราชสำนักมาก เหตุนี้จึงเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในวันนี้ หากเจ้าชนะล็อตนี้ไม่ว่าเจ้าจะได้มรดกหรือไม่คุณจะต้องได้รับความสงสัยมากขึ้นจากศาลบรรพบุรุษอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสี่ยวเหมยเม้มริมฝีปากสีแดงแน่น และหลังจากเงียบไปนานเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า แม่ทูลหัวนี่เป็นมรดกที่บรรพบุรุษของมนุษย์ทิ้งไว้ให้ต้องแลกด้วยชีวิต ฉันรู้ว่าถ้าฉันชนะล็อตนี้ศาลบรรพบุรุษคงเกรงกลัวมากกว่านี้แน่นอน แต่ถ้ายอมเสียเยอะอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตซึ่งก็เป็นความเสียใจของมนุษย์เช่นกัน หากเป็นความสามารถที่ส่งต่อได้จริง สำหรับคนธรรมดาแล้วมันจะมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของมนุษยชาติได้ เจ้าหญิงนกยูงถอนหายใจและกล่าวว่า ท้ายที่สุดคุณยังคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์อยู่ ได้เป็นมนุษย์แล้วจะดีเหรอ เสี่ยวเหมยก็เงียบเธอเข้าใจดีว่าเจ้าหญิงนกยูงซึ่งเป็นเผ่าปีศาจไม่สนับสนุนให้เธอทำเช่นนี้ แม้แต่ภายในเผ่านกยูงก็มีการโต้เถียงกันมากมายเกี่ยวกับสายเลือดของพวกเขาเอง ยังคงมีเหรียญอเมทิสจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญที่สามารถระดมได้ในขณะนี้ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของเมืองเคอรี่ ประโยคต่อไปของเจ้าหญิงนกยูงทำให้เสี่ยวเหมยตกใจ บทที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด เสี่ยวเหมยโกรธ เสี่ยวเหมยก็เงยหน้าขึ้นมองที่เจ้าหญิงนกยูง และสิ่งที่เขาเห็นคือความอ่อนโยนในดวงตาของเขา เด็กโง่ทำมันซะถ้าไม่ใช่เพราะคุณพ่อของคุณจะไม่กลับมาหาฉันเพราะข้าก็ตายเมื่อเขาสิ้นพระชนม์ ขณะนั้นเจ้าหญิงนกยูงคนเดิมสิ้นพระชนม์พร้อมกับพระองค์ ตอนนี้เขาอยู่และทรงดำรงอยู่อย่างมนุษย์ข้าเป็นภรรยาของมนุษย์และเป็นสมาชิกของมนุษย์ บัดนี้ได้เป็นผู้นำของมนุษย์แล้ว ข้าจะทำอะไรได้ ขอบคุณแม่ทูลหัว ดวงตาของเสี่ยวเหมยเป็นสีแดงและเขาอ้าแขนออกและกอดเจ้าหญิงนกยูงตัวใหญ่ หนึ่งแสนเหรียญอเมทิสห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปด ในขณะนั้นเสียงจากภายนอกก็ดังขึ้น เสี่ยวเหมยชะงักไปครู่หนึ่งและในวินาทีต่อมานางก็กัดฟันพูดอย่างโกรธเคืองว่า ใช่ใบเสนอราคาแรกเพิ่มจาก ห้าหมื่น เป็น หนึ่งแสน มันคือ หนึ่งแสน เหรียญอเมทิสโดยตรงทางซานทำมัน ตอนนี้ทางซานโชคดีเล็กน้อยที่เขาได้เข้าร่วมการประมูลอันทรงคุณค่าครั้งก่อนๆเกือบทั้งหมดแสดงรูปลักษณ์ที่มั่งคั่งซึ่งทำให้เขาไม่ปรากฏกระทันหันเมื่อเข้าร่วมการประมูลใดๆและทุกครั้งที่เขาเสนอราคาในลักษณะเดียวกันนั่นคือการขึ้นราคาในตอนแรกซึ่งจะช่วยลดจำนวนคู่แข่งแล้วชนะหรือยกเลิกการเสนอราคาอย่างรวดเร็วยอดรวมสุดท้ายขององค์การประมูลสุดยอดนี้อาจสูงกว่าที่คาดไว้มากทางซานเรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีมากเขาขึ้นราคาครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อให้มูลค่าของรายการประมูลทั้งหมดเพิ่มขึ้นอย่างมาก ดังนั้นเมื่อหัวหน้าเผ่าต้นไม้สีน้ำเงินทอง ซึ่งเสี่ยวเหมยเรียกว่าไม้อึทำการเคลื่อนไหวอีกครั้งแอร์และมันคือหนึ่งแสนเหรียญอเมทิสในคราวเดียวผู้ประมูลทั้งหมดรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ผู้ชายคนนี้ก็เป็นแบบนั้น หนึ่งร้อยหนึ่งแสนเหรียญอเมทิส ห้อง วี ไอ พี หมายเลขสองมีเสียงเชียร์และกลุ่มน้ำบริสุทธิ์ของดอกไม้ลี่หยางก็ยิงเช่นกัน นี่คือล็อตสุดท้ายไม่ว่าคุณจะเก็บเงินไว้เท่าไรก็จะไม่มีความหมายหลังจากสองล็อตสุดท้ายและการประมูลขั้นสูงจะสิ้นสุดลง แม้ว่ามรดกของจักรพรรดิที่อยู่ตรงหน้าอาจจะใช้ไม่ได้ แต่เมื่อนำไปใช้ได้ก็สามารถทำเงินได้มากมาย ไม่สามารถวัดด้วยเงินได้ หนึ่งแสนสองพัน เหรียญอเมทิสห้อง วี ไอ พี หมายเลขเก้า หนึ่งแสนสามพัน เหรียญอเมทิสห้อง วี ไอ พี หมายเลขหนึ่งหนึ่ง ในที่สุดเสี่ยวเหมยก็อดไม่ได้ที่จะลงมือ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญอเมทิสห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปด ทันทีที่ผู้ชมเดือด เพิ่มอีก ห้าหมื่น เป็นห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปด หนึ่งแสนห้าหมื่น เป็นราคาที่ refresh ราคาสูงสุดขององค์การประมูลซุปเปอร์ครั้งแล้วครั้งเล่า คุณบ้าหรือเปล่าตระกูลบลูโกลทรีคลั่งไคล้หรือรวยจริงๆ ห้าหมื่น นี่คือเหรียญอเมทิส หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญหากต้องการยิงจำนวนมากที่อาจมีขนาดเล็กมากเพื่อเป็นมรดก อย่างไรก็ตามจากมุมมองของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิด ดูเหมือนนะว่าปกติแล้วที่จะใช้ หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนสำหรับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเพื่อรับโอกาสในอนาคต ในห้อง วี ไอ พี ในวันที่ สิบเอ็ด เสี่ยวเหมยหน้าแดงด้วยความโกรธ หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนซึ่งเป็นขีดจำกัดสูงสุดที่เมืองเคอรี่สามารถจ่ายได้ อีกฝ่ายขึ้นราคาสองครั้งเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนเห็นได้ชัดว่าเขากำลังดิ้นรนต่อสู้กับเขาอยู่ไม่ใช่หรือ จินเหมียวหลิน เสี่ยวเหมยต้องการสละโอกาสที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยตรง และเข้าร่วมจากรอบเบื้องต้นเพราะเธอเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ไอ้สารเลวของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองจะเข้าร่วมการแข่งขัน มันร้ายมันร้ายกาจจริงๆบนโต๊ะประมูลเมื่อได้ยินข้อเสนอ หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยสาบอบรรพบุรุษหยิบชิ้นนี้ซึ่งดูจืดชืดไปหน่อย แต่มูลค่าที่แท้จริงอาจจะสูงมากแล้วจึงนำออกประมูลแต่เดิมเขาคิดว่าจะชนะโดยเผ่านกยุงหรือไม่ ถ้าได้ลูกชายคนสวยชนะเขาจะใช้โอกาสนี้ติดตามเถาวัลย์เพื่อดูว่าเสี่ยวเหมยสามารถระดมเสาจักรพรรดิสวรรค์เพื่อให้ได้สูตรโลหะผสมได้หรือไม่ ถ้าได้มาแล้วไม่ส่งเข้าก็บาปใหญ่ ถ้าไม่ได้ก็พิสูจน์ว่าสายเลือดมนุษย์ของเธอเองอาจไม่สำคัญขนาดนั้น ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของเธอจะแข็งแกร่งพอ แต่ก็มีน้อยที่ต้องทำด้วยอัตลักษณ์ความเป็นมนุษย์ของเธอจึงมั่นใจขึ้นได้บ้าง โดยไม่คาดคิดตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองไม่ได้ให้โอกาสแก่เผ่าอสูรนกยูงเลย และพวกเขาจ่ายโดยตรงในราคาสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สำหรับเผ่าสีน้ำเงินทองที่ต่อสู้ไม่เก่งลองคิดดูถ้าการสืบทอดของมนุษย์สำเร็จจริงๆมันจะมีประโยชน์จริงๆนะใช้กระดาษโลหะผสมเพื่อถูความสามารถอื่นๆของสายเลือดในการต่อสู้วิธีที่ดีที่สุดในการปรับปรุงตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองดังนั้นจึงดูสมเหตุสมผลมากที่จะจ่ายราคาสูง สำหรับราคาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี้ห้อง วี ไอ พี รายใหญ่ที่เข้าร่วมทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบและไม่มีผู้ประมูลรายใดนอกห้อง วี ไอ พี เข้าร่วมท้ายที่สุด ไม่ว่ามรดกนี้จะดีแค่ไหนก็ไม่ทำให้คนกลายเป็นจักรพรรดิได้ในระยะเวลาอันสั้น และยังมีความไม่แน่นอนในตัวเองอีกมากจนศาลบรรพบุรุษไม่พยายามทำให้สำเร็จ จะถูกราบและสืบทอดมาอย่างง่ายดายได้อย่างไร ดังนั้นถึงรวยแล้วก็ไม่อยากได้ของแบบนี้ เจ้าเมืองหลักเข้าร่วมการประมูลเพื่อให้เผ่าพันธุ์ของพวกเขามีโอกาสได้รับมรดกของจักรพรรดิ อย่างไรก็ตามไม่มีใครมีโอกาสที่จะได้รับมรดกดังกล่าวแม้ว่าจะเป็นความพยายามก็ตาม เหรียญอเมทิส หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญมีราคาสูงกว่านี้หรือไม่ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยังคงถามต่อไป เหรียญอเมทิส หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญห้อง วี ไอ พี หมายเลขหนึ่งหนึ่ง ท้ายที่สุดเสี่ยวเหมยก็ไม่ได้ที่จะเพิ่มราคาขึ้นอีกพัน เหรียญอเมทิส หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปด ถังซานไม่ลังเลที่จะขึ้นราคาอีกครั้งหนึ่งหมื่น เจ้ากำลังพยายามทำให้ข้าอับอายโดยจงใจใช่หรือไม่ ในขณะนี้จิตสำนึกของเสี่ยวเหมยได้มาจากห้อง วี ไอ พี ที่สิบเอ็ดด้วยรสชาติที่ดุเดือด มุมปากของถังซานกระตุกแต่ในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กำลังให้ความสนใจ เขาจะไม่อธิบายได้อย่างไรเขาทำได้เพียงใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาเองเพื่อพูดเบาๆว่าได้โปรดเสนอราคาอย่างยุติธรรม ท่านเมืองเหมยนี่คือการประมูล กฎขององค์การประมูลคือผู้ให้ราคาสูงสุดเป็นผู้ชนะ ในห้อง วี ไอ พี ในวันที่ สิบเอ็ด ใบหน้าที่โกรธจัดของเด็กหญิงกลายเป็นซีดและเขารอไม่ไหวที่จะวิ่งเข้าไปทุบตีชายคนนั้นอย่างดุเดือด เขาไม่ได้เพิกเฉยเหรอเขาต้องทำสิ่งนี้โดยตั้งใจตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองจะได้รับมรดกของมนุษย์นี้หรือไม่ นั่นคือความฝันของคนโง่ เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์รู้สึกถึงความผันผวนในจิตสำนึกของนายน้อยเมยอ และกล่าวอย่างแผ่วเบาบนเวทีการประมูล การประมูลที่ยุติธรรมไม่มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคำสั่ง มิฉะนั้นพวกเขาจะถูกไล่ออกจากสถานที่จัดงาน หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญอเมทิสครั้งแรก เขาเตือนเสี่ยวเหมยอย่างชัดเจน หนึ่งแสนหกหมื่น เป็นราคาที่เมืองเคอรี่จับต้องไม่ได้อีกต่อไป หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญอเมทิสครั้งที่สอง เหรียญอเมทิส หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญครั้งที่สาม ตกลงขอแสดงความยินดีกับห้อง วี ไอ พี หมายเลขแปด จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ประกาศความเป็นเจ้าของเสาจักรพรรดิองค์นี้ หลังจากการประมูลเสร็จสิ้นเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองก็กลับมาเป็นผู้นำอีกครั้ง การแข่งขันนี้มีเงินเท่าไหร่ล็อตที่ไม่สามารถใช้ได้โดยตรง ในเวลานี้แม้แต่ราชามังกรสดใสซูอันยูในห้อง วี ไอ พี หมายเลข หนึ่งศูนย์ ก็ยังเกลียดชังถังซานน้อยลงถ้าคุณสามารถใช้จ่าย หนึ่งแสนหกหมื่น หยวนเพื่อยิงมรดกทำไมคุณถึงยิงเอลธาตุแสงด้วยราคาสูงไม่ได้ล่ะ ผู้คนมีจุดแข็งเท่านี้จริงๆหากเอลธาตุแสงเพิ่มราคาเป็นมากกว่า หนึ่งแสน ในเวลานั้นมันจะไม่ยั่งยืนจริงๆดังนั้นคนไม่ขึ้นราคาพวกเขาต้องการประมูลจริงๆและมีพลังมากชั่วขณะหนึ่งความเกลียดชังของเผ่ามังกรที่มีต่อเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองลดลงอย่างมาก ไอ้สารเลวไอ้สารเลวเสี่ยวเหมยโกรธลุกขึ้นและเดินเข้าไปในห้อง วี ไอ พี แต่จริงๆแล้วเขาทำอะไรไม่ได้หลังจากทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น มรดกนี้ได้รับรางวัลจากตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง